ทั้ง เก้าคนของเรานะครับก็ สองคนแรกมาจากโซนสามนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับคนแรกครับเบอร์หนึ่งนะครับ นางสาวมยุรี อินจอหอ
เชิญเลยค่ะเอาเพลงเพลงนางงามพี่หนุ่มจ๋า เน้นอีกทีค่ะชื่อ
ครับเบอร์หนึ่งนะครับ
อ่าน้องมยุรีอินจอหอนะคะหรือว่าน้องน้ำค่ะจากหน่วยงานอายุรกรรมสี่ค่ะ โอเค นะคะ
เอาขอเสียงกองเชียร์ด้วยนะฮะ
มา อ้าวเดี๋ยวเรายังมี
ดูจากนี้ครับ ป้ายเชียร์เรามาพร้อมเลยนะครับจากฝั่ง ไอ ซี ยู เสียงเยอะนะฮะ เหมือนวันไหลนะฮะ จากหน่วยงานกายภาพบำบัดนะครับ โอ้โหนะฮะ ปกติครับก็ผ่านไปสำหรับเบอร์เบอร์หกนะครับน้องธนาพรนะครับ ก็ ครับ นะครับ ครับ น้องน้ำแนะนำตัวอีกสักทีหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมายุรีอินโจหอ ชื่อเล่นชื่อน้ำนะคะ มาจาก ตึกอายุรกรรมสี่ค่ะ
ทำยังไงดีให้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของโรงพยาบาลเราครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
นึกว่าจะไม่มีแล้วคำตอบวันนี้นะครับ
ค่ะ หน่วยงานของเราเป็นหน่วยงานเล็กๆนะคะ เป็นตึกอายุรกรรมสี่ค่ะ มีเจ้าหน้าที่ประมาณสิบกว่าคนค่ะ เราจะมีความสามัคคีรักใคร่กันค่ะ มีน้ำใจให้ให้ซึ่งกันและกันค่ะ เอ่อมีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันค่ะ เมื่อมีปัญหาก็เราก็จะ เอ่อช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ ให้คำปรึกษาซึ่งกันและกัน ก็ทำให้งานทุกอย่างสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตนารุ่งแสงค่ะ มาจากอายุรกรรมสองค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
อัตลักษณ์ของโรงพยาบาลและจะทำยังไงให้ออกมาเป็น รูปธรรมจริยธรรมในหน่วยงานนะครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ค่ะในเรื่องสามัคคีนะคะดิฉันคิดว่านะคะการ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนะคะแล้วก็มีความมีน้ำใจ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันค่ะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแล้วก็ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกกันค่ะจะทำให้งานของเรานะคะออกมา ถึงจุดมุ่งหมายได้ค่ะ
สวัสดีกรรมการนะคะ แล้วก็ ท่านมีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวชุติพัฒน์ โพธิทองนะคะ มาจากวอร์ดอายุรกรรมกึ่งวิกฤตอายุรกรรมค่ะ
ของอัตลักษณ์ของโรงพยาบาลนะครับ ออยู่โซนสองนะครับเป็นหัวข้อเรื่อง
ค่ะ เสียสละค่ะ
เสียสละนะครับแล้วก็นำมาปรับยังไงไม่ไม่จำเป็นต้องพูดแค่เสียสละนะทุกๆอย่างเลยก็ได้นะครับเข้ามาไปปรับยุกต์ใช้ในหน่วยงานของเราครับ
ค่ะ อย่างแรกต้องขอพูดถึงเรื่องของเสียสละก่อนนะคะสำหรับพยาบาลแล้วเสียสละเนี่ยไม่ได้เริ่มขึ้นจากตอนที่เราเข้ามาก้าวเข้ามาสู่การทำงานนะคะในโรงพยาบาล แต่ว่าเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราก้าวเข้าสู่วิชาชีพตั้งแต่สมัยเรียน พยาบาลต้องเสียสละเวลาตั้งแต่สมัยเรียนจากพ่อแม่มานะคะ แล้วก็เข้าไปที่หอพัก แล้วก็มีวันหยุดน้อยมาก อันนี้คือก้าวเข้ามาเองเนี่ยรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราคิดอยากจะดูแลผู้ป่วยแล้วเนี่ยเรา เราไม่มีการเสียสละตรงนี้มาเราก้าวตัดสินใจที่จะก้าวออกไปตั้งแต่แรก เราก็คงจะไม่มีวันนี้และทุกๆคนก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพจกรอมรวันค่ะ ก็พี่ๆที่ตึกเรียกกันว่าฟ้านะคะ ก็มาจากหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตอายุรกรรมสับ ไอ ซี ยู ค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะจะมาจากโซนที่สองนะคะ ก็ขอตอบอัตลักษณ์เรื่องของความเสียสละนะคะ ความเสียสละนะคะ ก็ฟ้ายึดถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นบ่อเกิดของความดีค่ะ ดังนั้นความเสียสละไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพไหนหอผู้ป่วยไหนหรือว่าองค์กรอื่นๆก็ตาม ก็ควรที่จะมี ความเสียสละยึดเป็นอีกหนึ่งที่ตั้งในการปฏิบัติงานค่ะ ค่ะแล้วก็
สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันชื่อนางสาวพนาพรชานิวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกตาลค่ะ จากกลุ่มงานกายภาพบำบัดค่ะ ค่ะ ก็คือดิฉันอยู่ในโซนที่สองนะคะ อัตลักษณ์ก็คือความเสียสละค่ะ ดิฉันคิดว่า ในการที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข จะต้องมีคุณธรรมข้อหนึ่งก็คือความเสียสละค่ะ คือต้องเสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ซึ่งในส่วนตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันเสียสละในเรื่องของเวลา ก็คือจะมาทำงานเช้ากว่าเวลาปฏิบัติงานจริง สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อมาเตรียมความพร้อมให้กับ ผู้ป่วยให้ได้รับการรักษา ได้อย่างดีปลอดภัย แล้วก็ ผู้ป่วยมีความพึงพอใจค่ะ ซึ่งในโรงพยาบาลของเราก็เพิ่งจะผ่านการประเมินคุณภาพนะคะ ก็คือ ทุกคนเนี่ยค่ะได้เสียสละทั้งแรงกายแรงใจ แล้วก็เวลาทุ่มเทให้โรงพยาบาลของเราประสบความสำเร็จ ในจนทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันแพทย์หญิงปัญญาตาสิริบุญถาวรค่ะเป็นแพทย์ใช้ทุนชั้นปีที่หนึ่งค่ะมาจากองค์กรแพทย์ ค่ะก็ขององค์กรแพทย์เป็นเรื่องของซื่อสัตย์นะคะ ก็ ในฐานะที่เป็นแพทย์นะคะคิดว่าความซื่อสัตย์เนี่ยเป็นคุณธรรมหนึ่งที่สำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะอย่างเริ่มตั้งแต่การตรงต่อเวลา มาทำงานให้เช้าตรงตามเวลาค่ะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองจนถึงเวลาเลิกงานนะคะไม่กลับก่อน ก็คือ คนอื่นจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนทำหน้าที่แทนเราด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องอื่นๆของแพทย์ที่แสดงถึงความซื่อสัตย์ก็เช่นเรื่องการเขียนใบรับรองแพทย์ให้คนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออกตามความเป็นจริงอะค่ะไม่ ไม่ทำตามที่คนไข้ขอถ้าเราประเมินแล้วรู้สึกว่าไม่สมควรอะไรแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนคณะกรรมการค่ะและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวประกายดาวแก้วกำพลค่ะตัวแทนจากฝ่ายการเงินและพัสดุค่ะ ค่ะอัตลักษณ์ของโรงพยาบาลนะคะก็คือซื่อสัตย์เสียสละสามัคคีนะคะดิฉันเป็นตัวแทนของโซนที่หนึ่งค่ะซื่อสัตย์แน่นอนเมื่อเราปฏิบัติงานนะคะอย่างโบค่ะปฏิบัติด้านการเงินแน่นอนความซื่อสัตย์สำคัญที่สุดค่ะต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมาค่ะแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ ซื่อสัตย์ต่อผู้มารับใช้บริการค่ะ
ค่ะเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวสุพิชาสอดพงธาดาชื่อเล่นออมจากกลุ่มงานเอ็กซเรย์ค่ะ อัตลักษณ์ของกลุ่มงานเรานะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ซื่อสัตย์แต่ว่าในกลุ่มงานเราก็คือจะประกอบด้วยอัตลักษณ์ทั้งสามอย่างนะคะนั่นคือซื่อสัตย์เสียสละแล้วก็สามัคคีค่ะการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะในกลุ่มงานเนี่ยจะจะทำงานด้วยความตรงต่อเวลานะคะเราตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ให้การบริการต่อคนไข้ทุกท่านเนี่ยด้วยความเท่าเทียมกันค่ะ
ชมเชยนะคะหมายเลขแรกเลยค่ะขอเรียนเชิญคุณคุณพีทตรงกลางเลยนะคะค่ะ รางวัลชมเชยนะคะเทพีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะคะได้แก่หมายเลขหนึ่งค่ะนางสาวมายุรีอินจอหอค่ะ นะคะน้องน้ำค่ะขอเชิญมอบรางวัลตรงกลางเวทีเลยค่ะคุณนี้ค่ะตรงกลางป้ายนะคะจะได้สวยงามน้องเป้ดูนิดนึงนะลูกว่าตรงกลางไหมอ่านะคะ น้องเป็นถึงแม้ว่าอย่างที่บอกนะคะน้องเป็นรางวัลชมเชยก็จริงแต่ว่าเขาได้ถูกคัดเลือกฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีภารกิจอะไรเราจะเรียนเชิญน้องมาร่วมงานนะคะค่ะ ค่ะรางวัลต่อไปค่ะ รางวัลชมเชยนะคะลำดับต่อไปได้แก่หมายเลขเจ็ดค่ะแพทย์หญิงปัญปัญญตานะคะเสงี่ยมคุณถาวรค่ะ ค่ะรางวัลชมเชยนะคะ ค่ะ ค่ะโอเค ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านกรรมการท่านต่อไปนะคะที่จะมามอบรางวัลนะคะ
อีกสองรางวัลนะครับถัดไปนะครับ หมายเลขหกครับนางสาวธนาพรบุญสุวรรณครับ
อีกรางวัลหนึ่งนะคะอีกรางวัลหนึ่งค่ะ
รางวัลชมเชยอีกรางวัลหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หมายเลข หมายเลขสองครับนางสาวรัตนาลุ่งแสงครับ รางวัลชมเชยลำดับต่อไปนะครับ หมายเลข ห้า นางสาวธนพรชาญวิวัฒน์ครับ
ขอเชิญตรงกลางเลยค่ะอาจารย์การเชิญตรงกลางนิดนึงค่ะ
ครับก็ผ่านไปแล้ว ห้ารางวัลนะครับเหลือรางวัลชมเชยอีกเพียงหมายเลขเดียวนะฮะ ครับ กองเชียร์ กองเชียร์ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับครับ สำหรับรางวัลชมเชยอีกอีกท่านหนึ่งนะครับอีกหนึ่งรางวัลได้แก่หมายเลข แปดนางสาวประกายดาวแก้วคำพงศ์ครับ ครับก็อย่างอย่างที่แจ้งนะฮะรางวัลชมเชยหกรางวัลเมื่อกี้เราเรียนไม่ได้ รางวัล รองชนะเลิศลำดับสองครับ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ค่ะ
นางสาวพชกรอมรวันครับ
ค่ะก็จะได้รับนะคะขันขันน้ำใช่ไหมคะ ค่ะได้รับขันน้ำนะคะพานรองนะคะค่ะและเงินรางวัลนะคะ ค่ะตอนนี้ เอาละค่ะเชียร์กันระหว่างหมายเลข
เอาละครับเหลือ สองหมายเลขเท่านั้นครับตอนนี้
หมายเลข หมายเลขที่จะประกาศต่อไปนี้นะคะเป็นหมายเลขผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเทพีสงกรานต์ห้าแปดนะคะศาสตร์บุญคุณธรรมฉ่ำชื่นใจค่ะของพระนั่งเกล้านะคะโหตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นขนาดคนประกาศเรายังตื่นเต้นเองเลยนะฮะ
เรา เรารู้สึกจะร้อนเกินไปนิดแล้วนะคะค่ะนะคะหมายเลขที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข
แทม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 
แทมแทมแท
แทมแทมแท
ม
ม
ปิดเพลงเอ่อคุณจ๋ารีเพลงนิดนึงครับอ่า
เอาละ
นะคะเอาละ
โอ้
โอ้ คนประกาศก็ใจสั่น
ใครเป็นโรคหัวใจต้องต้องไปพักนิดนึงนะฮะช่วงนี้นะครับ
นะคะ โอเคนะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะเทพีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าได้แก่หมายเลข โอ้ต้องเสียงนั้นเลยเหรอเอาถ้าเสียงนั้นก็ได้เลยค่ะหมายเลขสาม โอเคค่ะ
นางสาวชุติพัฒน์โกยลุงทองครับ
ค่ะนะคะ
ตำแหน่งชนะเลิศเทพีสงกรานต์
อ่า ห้าสิบแปด
ปีสองห้าห้าแปด ครับ
ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
แล้วก็ยินดีกับน้องอีกท่านหนึ่งค่ะหมายเลขเก้า
น้องอีกท่านหนึ่งนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ห้านะคะ
หมายเลขเก้า นางสาวสุพิชาสวัสดิ์พงษ์ธาดาครับ
โอเคค่ะนะคะทั้งสองทั้งทั้งหมดเก้าท่านเลยค่ะจะต้องได้รับภารกิจของโรงพยาบาลแน่นอนค่ะนะคะ
เพราะจริงๆแล้วคะแนนที่ออกมาเนี่ย สูสีดูดีกันมากนะครับแยกแยกกันไม่ได้เลยนะฮะ
เป็นจุดๆเลยนะคะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหลังจากมอบรางวัลให้น้องๆนางงามเสร็จแล้วเทพีสงกรานต์เสร็จแล้วขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะขึ้นเวทีถ่ายภาพร่วมกับน้องๆด้วยนะคะค่ะขอเชิญกรรมการทุกท่านเลยนะคะ ค่ะรางวัลที่สองค่ะขอเชิญพี่พี่หยกนะคะพี่จริยาพรค่ะมอบค่ะค่ะและท่านผอช่วย
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับหมายเลขเก้าครับ
ช่วยค่ะอันนี้รองชนะเลิศระดับหนึ่งนะคะ
หมายเลขเก้านางสาวสุพิชาสวัสดิ์พงษ์ธาดา
ค่ะ อืมนะคะ ทุกคนในวันนี้นะคะสวยอย่างมีคุณค่าจริงๆนะคะอาจารย์นะคะอ่าเดี๋ยววันจันทร์ก็ไปขึ้นเงินนะคะเอาป้ายไปด้วยใช่ไหมคะพี่แหม่มคะอ่าต้องเอาป้ายไปขึ้นเงิน